ก็สวัสดีครับ อันนี้เป็น podcast แรกของเรานะครับ จริงๆเรา เพิ่งนึกออกว่าเราอยากหาอะไรทำ ระหว่างขับรถจะได้เพลินๆ อันนี้เราก็เลยนึกได้ว่า เอ้ย เราลองทำ podcast ดูสักเรื่องละกัน สำหรับ podcast เรื่องนี้ที่เราจะพูดถึงนะครับ เราจะพูดถึงเรื่อง ที่พัก ประสบการณ์ที่พักที่เราไปเจอที่เวียดนามนะครับ ซึ่งตอนนั้นเราไปเที่ยวเวียดนามใต้ไปที่เมืองโฮจิมินห์นะครับ เดี๋ยวจะให้ป่านเป็นคนเล่านะครับ ที่พักที่อยากเล่าก็คืออยากเล่าที่พักที่โฮจิมินห์คืนสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับไทยนะครับ ตอนนั้น มันเป็นยังไงบ้างในคืนนั้น
ประสบการณ์ที่เราไปพักมันก็มีหลายแบบ แต่ว่าวันนั้นน่ะ เรา จำเป็นต้องพักที่นี่เพราะว่าเราจองมาแล้ว แล้วก็จ่ายตังค์ไปแล้ว จ่ายตังค์โอนจ่ายไปแล้วด้วย แล้วคือ มาถึงกว่าที่เราจะมาถึงอ่ะ เรานั่งรถ จาก ดาลัดปะ มา
ค่ะกลับมาใช่
ใช่ มาถึงประมาณสองทุ่ม สองทุ่มได้มั้งมืดแล้วอ่ะ มันก็ไม่มีทางที่จะแบบต้องไปหาที่พักใหม่หรือเปลี่ยนที่หรือคืนเรื่องคืนเงินอะไรก็ยากลำบากมาก ไอ้เราอะเข้าใจว่ามันเป็นโรงแรม ลงแท็กซี่ปุ๊บ ก็เดินเข้าที่พักตาม GPS ไปเนาะ เดินเข้าไปลึกมากเป็นซอยที่แบบอารมณ์ประมาณ ห้องแถวซอยอพาร์ตเมนต์ในกรุงเทพอะไรเงี้ยแต่ว่า มันอยู่ที่มืดมากเหมือนเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปปุ๊บ เขาเรียกว่าโฮสเทล
อืม
โฮสเทลก็คือ อพาร์ตเมนต์ที่แบ่งเช่า ให้คนที่อยู่ได้แบบเป็นรายเดือนและรายวัน
อ่า
ทีนี้พอเข้าไปถึงปุ๊บ มันแบบ ความรู้สึกแรกคือแบบเฮ้ย เฮ้ยแล้วแบบมองหน้ากันแล้วแบบพูดไม่ออก
อืม
พอเข้าไปถึงก็เจอฝรั่งฝรั่งเขานอน
เฮ้ยเฮ้ยภาพที่มองเห็นตอนเฮ้ยนี่คือเห็นยังไงลองบรรยายหน่อย
อารมณ์ภาพเหมือนอพาร์ตเมนต์อ่ะ อืมอพาร์ตเมนต์เลย รู้เลยว่าเป็นคำว่าอพาร์ตเมนต์อ่ะเข้าใจปะอพาร์ตเมนต์
อืม
ก็คือห้องเช่าอ่ะแหละห้องเช่าที่เขาอยู่กันเป็นรายเดือนเหมือนหอพักอะไรเงี้ย
ซึ่งมองไปก็จะเห็นเป็นสามชั้นมองเห็นชั้นหนึ่งมองขึ้นบนเห็นชั้นสองชั้นสามมองขึ้นไปแต่ว่า
อันที่จริงมันมีห้าชั้นนะไม่ใช่สาม
ห้าใช่ไหม
เพราะเราอะอยู่ชั้นที่ห้า
อ๋อ
ห้องพักเราอะคือ501
อืมจำห้องได้จำชื่อห้องได้ด้วยจำเลขห้องได้ด้วยไอเรานี่คือ
อืม
คิดว่าอยู่ชั้นสามหรือเปล่าวะอ๋อชั้นห้าชั้นห้า
คือชั้นห้ามีสองห้องไง
แต่ว่าแคบเนาะมองแล้วดูแล้วแคบเนาะ
ใช่แคบมาก ปรากฏว่าเดินเข้าไปปุ๊บเจอฝรั่งสองคน นั่งอยู่ข้างล่างมันจะเป็นโซฟาโซฟาที่อารมณ์แบบโซฟาไม้บ้านเราอะที่มันหนักๆอะ เหมือนโซฟาที่ไทยอะ โซฟาไม้หนักๆแล้วก็แบบ
อืมอืม
เออนั่งดูดบุหรี่กันอยู่คุยกันอยู่อะไรเงี้ยพอเข้าไปถึงปุ๊บเราก็บอกว่าเออเนี่ยเราจองที่พักไว้นะ
อืม
แล้วก็เอา booking นั้นให้เขาดูเขาก็เลยแบบไปเอากุญแจให้เสร็จปุ๊บก็เลยอ่ะ ขอพาสปอร์ตอะไรเราไปถ่ายเอกสารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมันไม่มีเครื่องถ่ายเอกสารที่นั่นอ่ะแล้วเขาก็ถือของเราไป
ไปถ่ายเอกสาร
หายไปสักพักให้เรานั่งรอไอ้เราก็เลยอ่ะให้เบียร์ไปเอาของไปเก็บ ปรากฏว่า แบกกระเป๋าเดินทางอ่ะ กับเป้หนักๆนะเดินไม่มีลิฟต์จ้ะขึ้นบันไดไปชั้นห้า
อืม
และนางก็ลงมาด้วยหน้าตาเจือนๆหน้าตาเจือนๆที่แบบ
<laughs> ไปเจออะไรมา
ไม่รู้ว่าเหนื่อยหรืออะไรยังไงนะ
ไปเจออะไรมาไหม
และเสร็จแล้วก็ลงกลับมาไอ้เรารอข้างล่างก็เลยนั่งคุยกับฝรั่งคนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าเขาเป็นครู
เป็นครู
เป็นครูเป็นชาวต่างชาติแหละเป็นครูแต่ว่ามาสอนภาษาที่นี่
อ่าเป็น เป็นคนฟิลิปปินส์
อืม มาอยู่เวียดนามอะไรเงี้ยก็เลยนั่งคุยไปคุยมาเขาบอกเออเขาก็เคยไปอยู่ไทยนะเคยมาอยู่อุบลด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเออก็คุยคุยกันไปสักพักพอเบียร์ลงมาก็นั่งรอนั่งรอรอพาสปอร์ตรอนานมากกว่าจะได้ข้าวก็หิวนะยังไม่ได้กินข้าวก็กะว่าจะแบบ ออกไปซื้อของกินอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมา แต่ก็รอรอนานมากก็กลัวพาสปอร์ตหายเนาะ แล้วก็รอรออยู่อย่างนั้นอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรไว้ใจได้อยู่ผมอยู่มาหลายหลายปีแล้วอะไรเงี้ยเออก็โอเคอ่ะก็ออกไปกินข้าวไปซื้อของกินกลับมา ประมาณกี่ทุ่ม3 ทุ่มได้ไหม
น่าจะได้ประมาณ3 ทุ่ม
เออประมาณ3 ทุ่มเสร็จปุ๊บก็เดินขึ้นไปบนห้องพร้อมกันแล้วเบียร์ก็แบบยังไม่พูดอะไรนะว่าแบบขึ้นไปแล้วเป็นยังไงพอเราเดินเดินขึ้นไป ชั้นแรกก็มีไฟอยู่ ชั้นแรกก็คือเดินจากหนึ่งไปสองเนาะสองก็มีไฟอยู่ก็คือบันไดแบบแคบๆแบบเหมือนบันไดบ้านอะ พอชั้นสามก็เริ่มมืดแล้วไม่มีไฟ ชั้นสี่คือไฟระหว่างทางเดินของบันไดไม่มีเลยคือแบบไฟขาดอะอารมณ์นั้นเลยแล้วชั้นสี่ก็คือไม่มีคนไม่มีใครอยู่นั่นเลยแล้วพอขึ้นไปชั้นห้าเป็นห้องของเราอะมันมีสองห้องตรงข้ามกัน ฝั่งตรงข้ามคือเป็นห้องที่แบบเหมือนมีคนใช้แล้วเปิดเปิดทิ้งไว้อะไรเงี้ยก็เหมือนออกไปแล้วอะไรเงี้ยส่วนห้องเราก็คือ มีห้องเดียว แล้วหน้าห้องนี่คือเป็นโซฟาพังๆเหมือนแบบพวกโต๊ะไม้ที่แบบของที่พังๆแล้วเขาเก็บออกมาไว้ข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วไฟหน้าห้องก็คือไม่มีเลยนะ
อืม อ่า อือฮึ อืม
เออพอเดินเปิดประตูห้องเข้าไปปุ๊บ อารมณ์แรกที่แบบ ความรู้สึกคือแบบทำไมมันไม่เหมือนในรูปเลยวะ
เฮ้ย ในรูปเขารีวิวว่า ดีมาก
เออแล้วสะอาดด้วยนะในรูปอ่ะคือแบบดูดีเลยแหละ ไอเราก็แบบเฮ้ย เฮ้ยไม่รู้จะเฮ้ยยังไงอะ แว็บแรกที่เข้าไปคืออากาศมันแบบ เขาเรียกอะไรอะ ไม่มีอากาศถ่ายเทอะอบอ้าว
รู้สึก
ห้องแบบอับๆ
อบเนาะ อบอ้าว
ห้องแบบอับๆอารมณ์นั้น
อับ
แล้วฝาผนังแบบก็มีรอยเปื้อนเหมือนแบบเหมือนคนอยู่เป็นเดือนเป็นรายเดือนอะแล้วแบบทำก็ไม่ทำความสะอาดเงี้ย แล้วไม่แบบ
อืม ใช่ไหมมี เห็นมีรอยเท้ารอยฝ่ามืออยู่บน
อารมณ์เหมือนเอาแบบเท้าไปพิงผนังไปแบบ ไปก่ายผนังแล้วมันเปื้อนอะไรเงี้ยแบบนั้นเลย ทีนี้ ก็เลยเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำไปปุ๊บพื้นเปียก พื้นเปียกเหมือนมีคนมาใช้ห้องน้ำเหมือนมีคนอาบน้ำเหมือนมีคนใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราอ่ะจองไว้ตั้งแต่ ตอนเช้า ซึ่งมันก็ควรจะแบบทำความสะอาดแล้วห้องมันควรจะว่างใช่ปะมันก็ไม่ควรจะแบบว่าเพิ่งมีคนมาทำความสะอาดนะอะไรเงี้ยแต่ว่าทีนี้เราไปถึงอ่ะสองทุ่มสองทุ่มมันก็ควรจะแห้งแล้วไหมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่อืม
ก็เลยอ่ะไม่ได้คิดอะไรไอ้เราก็เข้าใจว่าเบียร์ไปล้างเท้าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อืม
ก็ยังไม่ได้ถาม
อ่ะ อืมอืมไม่ได้ล้างไม่ได้ล้างไม่ได้ล้างอ่ะ
อืม ยังไม่ได้ถามคราวนี้ก็เห็นผ้าเช็ดตัวผืนหนึ่งแบบอยู่ในห้องอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เข้าใจว่าอ๋อในห้องน้ำสงสัยเบียร์เอามาล้างเท้าแล้วเช็ด ก็เฉยไป ก็ออกมานั่งกินข้าวกันกินข้าวเสร็จปุ๊บก็เลยนั่งถามอ้าว ทำไมผ้าเช็ดตัวบนเตียงยังเหลือสองผืนอยู่อะไรเงี้ยเหมือนแบบยังพับอยู่เรายังไม่ได้ใช้กันไง เดี๋ยวก็บอกอ้าวยังไม่ได้ใช้นะก็ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้อะไรอ้าวแล้วผ้าเช็ดตัวในห้องน้ำของใคร แล้วใครมาอาบน้ำอะไรเงี้ยเริ่มแบบเริ่มมี
เอาแล้ว
question ในหัวแหละ เอ๊ะยังไงเอ๊ะยังไง
อืม
ก็แบบจุกไปสักพักนึงนั่งกินข้าวไป ก็เลยไปอาบน้ำกันก็เก็บความสงสัยนั้นไว้แหละ ก็ยังไม่ได้ถามเพราะมันดึกมากแล้วไม่รู้จะไปถามใครเนาะ เสร็จปุ๊บ พอจะนอน เตียงคือมันแบบ มันเป็นเตียงคู่เอ้ยเตียงเดี่ยวเตียงเดี่ยวที่แบบนอนได้สองคน นุ่มไหมก็ไม่นุ่มแข็งไหมก็ไม่แข็งหรอกก็กลางๆอ่ะแต่ว่า ผ้าห่มนี่คือแบบบางมาก บางอารมณ์ประมาณแบบ เหมือนรีสอร์ทแถว แถวบ้านเราอ่ะเหมือนรีสอร์ทอ่ะ อืมเสร็จปุ๊บก็ไปนอนพอกำลังจะนอน หันไปคนข้างๆหลับไปแล้วอ่ะ ไอ้เราก็แบบอยู่คนเดียว แล้วพอจะนอนยังไม่ได้ปิดไฟก็ได้ยินเสียงแบบ มันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะกระจกเหรอ กระจกบานใหญ่ๆอ่ะ ซึ่งไม่มีระเบียงนะ
อืมกระจกอ่ะ
ไม่มีระเบียงแต่เป็นกระจกแล้วก็เป็นผ้าม่านแบบผืนใหญ่ๆที่สามารถปิดได้หมดเลยอะไรเงี้ย
อือฮึ
เราก็ได้ยินเสียงแบบ เหมือนกิ่งไม้เหมือนกิ่งไม้มันมาเสียดสีกับกระจกอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมีลมแล้วมันมีอะไรมาเคาะก็แก๊กแก๊กอะไรเงี้ย ไอ้เราก็คิดว่าอ๋อสงสัยต้นไม้มั้งอะไรเงี้ย
อืม อืม
สงสัยต้นไม้ ก็เฉยไปไม่ได้คิดอะไรหรือว่านกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดจินตนาการของเราไปแล้วเราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสางอะไรหรอก
อืม
เราก็พยายามฟัง แล้วเราก็ปลุกอีกคนข้างๆว่าเธอได้ยินไหมเธอได้ยินไหมแต่คนข้างๆนี่คือแบบไม่รู้แกล้งหลับหรือหลับจริง ไม่ตอบจ้า ไอเราก็อ่ะโอเค
อืม
ช่างมันเถอะแล้วก็ข่มตานอน
อ่า
ก็จะนอนได้ก็คือแบบหลับหลับตื่นตื่นนอนหลับไม่สบายหนาวก็หนาวผ้าห่มก็บางบาง ปรากฏว่าทั้งคืนนั้นก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าตื่นเช้ามาความสงสัยนั้นแบบต้องคลี่คลายให้ได้อะไอ้เราก็ไปเปิดผ้าม่านออกเนาะเปิดผ้าม่านออกปุ๊บไม่มีอะไรจ้ะลืมไปว่าตัวเองอะอยู่ชั้นห้าต้นไม้ที่ไหนมันจะสูงได้ถึงชั้นห้าวะ สรุปเปิดออกไปไม่มีต้นไม้สักต้นจ้ะคือทุกอย่างคือโล่งไปหมดเลยมีแต่ตึก มีแต่ตึกทั้งหมดเลย แล้วส่องออกไปนี่คือแบบ นกสักตัวก็ไม่มีต้นไม้ก็แทบจะไม่มี ก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันเสียงอะไรวะเมื่อคืน แต่ดีที่เมื่อคืนไม่ได้แบบเปิดออกมาดูไง แต่ก็ยังแบบงง แล้วก็เก็บกระเป๋ารีบออกจากตรงนั้น แล้วก็ยังไม่พูดอะไรนะ ก็ออกมาคุยกันข้างนอกตอนกินข้าว แต่คือรีวิวที่พักตรงนั้นคือแบบจะให้หนึ่งดาวก็ยังเยอะไปอ่ะเอาจริงป่ะ
อืม
ตั้งแต่ไปเที่ยวมาต่างประเทศหรือในประเทศ
อืม
ไม่มีที่ไหนที่รู้สึกแย่เท่าที่นี่มาก่อนเลยอ่ะเอาจริงๆ
ก็ยังเอะจนถึงวันทุกวันนี้ ทีนี้จะเล่าความรู้สึกตอนนั้นให้ฟังอ่ะตอนตัดภาพไปตอนที่ เอากระเป๋าขึ้นไปเก็บ ซึ่งจังหวะตอนเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บน่ะ บอกเลยว่าขึ้นมาผ่านชั้นสองหรือชั้นสามเนี่ยที่ปิดไฟมืด แล้วขึ้นมาชั้นสี่ชั้นห้าแล้วแบบมีของเก็บ หน้าห้องแบบเหมือนของรกร้างแบบไม่เอาแล้วอย่างนี้มีฝุ่นเกาะเต็มเลยอย่างนี้ คือเราเริ่มรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะยังไงละเอ๊ะยังไงละ ทีนี้จังหวะที่เปิดประตูเข้าไป เอ้า ประตูปกติแล้วอ่ะ ที่พักที่ไหนเขาอ่ะต้องล็อกห้องไว้แล้วให้กุญแจเราแล้วเราให้เราขึ้นไปเปิด แต่อันเนี้ยคือประตูไม่ได้ล็อก <clears throat> น้ำในห้องน้ำก็เปียก ผมใช้เท้าก็เปียกผ้ามีผ้าขนหนูห้อยอยู่เอ้า แล้วยังไงนี่มีคนอยู่หรือเปล่าเรามาอยู่ผิดห้องหรือเปล่าเขาให้เราอยู่ผิดห้องหรือเปล่า เออก็เริ่มเอ๊ะแล้วยังไงวะ ทีนี้ก็เอากระเป๋าลงไปเก็บพอเอาเข้าไปเก็บเสร็จแล้วทีนี้ก็ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างก็คือยังไม่พูดอะไรต่อคือ มันดึกแล้ว คือจะไปที่อื่นต่อไม่ได้แล้ว ยังไงคือพรุ่งนี้ต้องได้บินกลับไทยแล้วคืออ่ะต้องยอมพักที่นี่แหละ ได้นอนสักงีบก็ยังดี ก็เลยลงไปข้างล่าง เพื่อไปหาของกิน หาของกินกลับมาเสร็จก็คือก็กินเสร็จก็มองไปเห็นรอยเท้าอย่างว่าอะไรก็เอ๊ะเหมือนกัน รอยเท้าคนบ้าอะไรรอยเท้าจะไปอยู่เหนือหัวคน คนยืนประมาณเกือบ2 เมตรแล้วแต่รอยเท้าอยู่สูงประมาณหัวคนเนี่ย ซึ่งเตียงมันก็ไม่น่าจะสูงอะไรขนาดนั้นไปประทับตารอยเท้าซึ่งไม่ใช่รอยเท้าแบบศิลปะ รอยเท้าศิลปะจะเป็นสีสี เป็นสีรอยวาดอะไรต่างๆที่มันเป็นสีอื่นแต่นี่คือรอยเท้าที่แบบ เหยียบดินเหยียบดินเหยียบฝุ่นมาแล้วไปถีบไปอะไรไปเดินบนผนังอะไรประมาณนี้เลย
รอยเปื้อน
ซึ่งเราก็แบบเก็บไว้เราถ้า สิ่งที่เราเก็บไว้เพราะว่าเราอยู่กันสองคนถ้าคนนึงพูดขึ้นมาคนนึงรู้สึกระแวงคิดขึ้นมาพูดให้อีกคนรู้สึกขึ้นมามันจะอยู่กันไม่ได้ เราก็เลยพยายามไม่พูด ทีนี้จังหวะตอนที่ข่มตาหลับนอนที่บอกว่าห่มบางเนาะแล้วก็เราก็นอนกันไปจริงๆคือ แอร์มันเย็นเฉียบเลยนะ แอร์มันเย็นมาก แล้วก็แต่ลมในห้องอ่ะไม่มีลมแอร์ไม่มีแต่แอร์เย็น ทีนี้คิดว่า ตอนที่ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ตรง กระจกกั้นไว้หมดเลยคือไม่สามารถเปิดหน้าต่างออกไปได้และไม่สามารถลมข้างนอกคือไม่สามารถพัดเข้ามาได้ แล้วทีนี้คือได้ยินเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กไอเราตอนแรกจังหวะแรกคือเรามองดูแล้วแหละมองดูผ้าม่านผ้าม่านอ่ะไม่ได้ไหวติงอะไรเลยสักนิดเดียวแล้วผ้าม่านอ่ะเป็นผ้าม่านแบบชายผ้าซึ่งชายผ้ามันไม่สามารถไปกระแทกกระจกให้ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้แน่นอน ทีนี้ เราก็ได้ยินแล้วแหละเราก็ ไม่ได้แล้วถ้าเราพูดออกไปอีก เกิดอะไรขึ้นสองคนนี้อาจจะนอนไม่ได้อ่ะ แกล้งหลับครับจริงๆคือไม่ได้หลับนะครับแกล้งหลับหลับตาไว้คือแกล้งหลับ แกล้งนอนทีนี้นอน ทีนี้มีช่วงกลางดึกทีนี้โดนปลุกขึ้นมาด้วยเรื่องเดิมนี่แหละ ก็แก๊กก็แก๊กจริงๆคือมันก๊อกแก๊กทั้งคืนเลย มันไม่ได้ก๊อกแก๊กแค่สองช่วงก๊อกแก๊กทั้งคืนเลยแต่เราโดนปลุกขึ้นมาช่วงดึกอีกรอบนึงว่า ตัวเองได้ยินเสียงอะไรไหม ไม่มีอะไรหรอกนอนนอนนอน เรานอนกันเถอะอ่ะอันนี้คือเราจริงๆคือเราได้ยินเรารู้ทุกอย่างแต่เราทำเป็นไม่รู้เพราะว่าเดี๋ยวจะนอนกันไม่ได้ ทีนี้เราก็นอนไปอ่ะนอนนอนทีนี้ตื่นเช้ามาเราก็มาเฉลยกันนั่นแหละว่าอ้าวเมื่อคืนก็ได้ยินเสียงดังก๊อกแก๊กอยู่นะเดี๋ยวลองเปิดหน้าต่างดูซิ เปิดหน้าต่างปุ๊บโอ้เราอยู่ชั้น5กระจกล้วนๆเลยเรามองดูแบบวิวเมืองเลย ไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรที่มันสามารถพัดมาเพื่อกระแทกให้กระจกมันดังก๊อกแก๊กได้เลย เราก็มองหน้ากันเอ้า เมื่อคืนมันคืออะไรกันแน่วะ ที่เราก็รีบเช็คเอาท์แต่เช้าตั้งแต่ เกือบ 7 โมงแล้ว รีบออกไป 6 โมงเกือบ7 โมงนะ6 โมงครึ่งประมาณนี้ รีบออกไปเลยเพราะเราไปรอที่สนามบินดีกว่า ไปก่อนเวลานะเราบินเช้าอยู่บินประมาณ8 โมงครึ่ง9 โมงเนี่ย เรารีบไป สรุปแล้วคือ เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ที่เราได้ยินเสียง แต่ว่าเราว่ามันไม่น่าจะใช่พวกกิ่งไม้หรือว่าพวกผ้าม่านอะไรที่มันกระแทกได้อะไรอย่างนี้ไม่น่าใช่จะบอกว่านกก็ไม่น่าใช่เพราะมันไม่มีที่ให้เกาะเลยมันเป็นกระจกยาวลงมาเลย สรุปแล้วเราคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกกลัวและขนลุกนะตอนที่เราได้ยินแต่พอเราออกมาข้างนอกแล้วเราโอเคละ นี่แหละเรื่องที่เราจะเล่าก็มี เนื้อเรื่องประมาณนี้แหละ คือเป็นประสบการณ์ที่แบบหลอนมาก